ดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดีเอ็มซีทีครับเพลงสุขสุทุกคนเพราะเขาเคยลาหรือเราพี่น้องตอนนี้เวลาก็เตรียมที่น้อนรับพี่น้องกลางโม่งเตรียมที่นอนก่นอ,นอน,นอทั้งในยิ่งเสียงบางๆคือง,ง,งานบุญพี่น้องเลยบุญบนน้องเตะมาดิในรอบสิบกว่าปีเตียมทีนอนกับพี่น้องเอาโมลงมายุ่งวายบรรยากาศทอด

กาตังรมัดกูได้นันเจงสามีหาจอานาขะทมาดเนออพยักาดาอแผุ่กาวอรวมาผ้าเ้าาขอกเหลานอตูอาโอเในงานมาทีเนาะ การตว่าไม่ได้การตีมือน้ำเนื้อกเ่านอกเอ่อตีว่าเปนเอ่อฝากนอกเบื่องของเราเอ่อโคตรจะเป็นตัวาันธุ์ใุกที 昨天晚上，哎，昨 <noise> 晚。<noise> <noise> はい <music> เปิดเพลงแล้วพี่น้องเพิ่นเปิดเพลงแล้วกลางแล้วอะไรพี่น้อง,องนอนเคยหล่าพี่น้องกลางเรียบร้อยกลางมุ้งมันนี่ยุ่งลายคันบอกกลางโอกบวายพี่น้องอยุ่งลายมันในตรงกลางมุ้ง ลมกับโบมีห่อนเป็นห่อนเลยแปลว่าทองผ่าดาวเต็มเลยหลุดกรเที่ยวดูราะว่ามันมีงาน มีงานบุญรถก็เลยเที่ยวดูขนาดเลยบุญวันบุญวันอยู่ช่วงพระเจ้าเปิดเพ่งแต่ตอนนี้ยังวดสันหินแต่ตอนพระเจ้าเปิดเพลงอะพาะตกบุญวันบุญวันเลยนี่แล้วเนาะมองนอนเปล่าจอบตกมองนอนเผาพอง ที่พักซั่วข่าวมันมีร่มกันมานผัดกันทังนี้เลยเย็นสบายเอากินไปตามได้ทั้งหัวทั้งขาขาเว่ทาววทั้งหน้า อิก,ก่อน,น,นยังเพ่งเขาเข,<อ>ข,ขั้นตอนนีกคนประกาศเออบาเป็นยังท้านข้างเขามาดูทงานรูล้าก็ไต้โพช่ก,ก็ต้เือนสามดอกเวลาท่างอาจารย์วันอาบุกาก็มักด้วละ ปเปิด,ดทีดนึงานบุญเด้อขอประทันในเพิ่นเปิดเพียงพี่น้องเลยเอขอเอาเอางใครเตดสมุนไลพี่น้องสี่โตหาโตเรนหอม ขามออมแมวอยู่มน,นีคาเมนเบาขันบุญมาเผาก็เป็นนาเป็นห่วงลายพี่น้องเพราะว่ามันมือบุญมันมือบุญจากคนอยากเที่ยวลายจากคนไปชาไปยาเนาะสลายกับไปบุญนั่นแหละขันมือบุญเลยคล้องอยากเสียเนาะสวงมะลำเรือกนะครับรถเข้ากันเสียสองคันสวงมะลำเรือง เพราะฉะนั้นก็นีน่แหละมือบุญก็เคยรักกะลงมาเผาของพีเนาะมันไวใจไม่ได้เนาะมันคันบรมมือบุญนันนะยังว่าธรรมดาได้คนกับจิบมไเที่ยวทางหลายอันนี้ปรจักรรถหน้อยปรจักรถใหญ่โอ้ยกระทึกเพราะว่าเขาก็ไปมวนไปยังเนาะทางก็เพื่อความสบายใจของเจ้าของเพือ่อความสบายใจอยับฉับชิงเสียกะ ลุงมานอนเผาพี่เนาะเพื่อความปลอดภัยเือความปลอดภัยของสิ่งของแล้วก็เจ้าของพร้อมเน๊ะบ่เมนอนนอนกับแบบระวังนอนนี่แหละบ่แม่นวา่าฉีบหลับคกเลยยันบอดีเฉพาะแต่ว่าระวังสิ่งของเนาะเพราะว่าเัาลุงมานอนผู้ดเดียวเขาต้องเวลาลง,องนอนผู้เดียวเวลาก็ต้องระวังเจ้าของขร้อมระวังไม่ชอบยางพี่น้อง แต่นมอไาจีนี้ยังดอกแต่มานอนเผาเพื่อความสบายใจเจๆเพราะมันก็ไม่ได้ห่างกับเทียงปลาแทกกันใดคอมเนอื่นไปหากันนี่เบาดังๆนี่เบาดังๆก็ได้ยินพี่น้องเลยค้มเมนอื่นนะโอ้ยก็ได้ยินครับใกล้กับเมือเฮ่อนเมืองบ้านลังชิเคียวอีกจากจากทีนาจากห่านเฮาไปหาเทียงปลาแทกนะเทียงเจเสดงใกล้กว่าอีกอื่นไปก็ได้ยิน เพือนประมาณพอถึงพอดังสุดก็ได้ยินเพราะฉะนั้นก็ใครเนี่ยพี่น้องเพราะว่าเขาไประเทศเขาก็นอนนาเขาาม่นนอนบ้านก็คืออันนั้นยุอันนี้เพื่อนก็นอนนาก็ะนาสิแย่านนานมีไปไหมไปสิมาก,กล้องสีลม่มเบิ้งไปไปอยู่ทั้ไม่ผู้อยู่คนละมองเล้วจะน้อยกล้องสีลม่มนี่นี่

อน้าเอาไปนองเลยนอนกับพอกมน้อยกับจักชิติตู้มรู้บ่ฮู้ดเด็กๆมากกันนะสิไข่เ <c oughs> น่เพราะว่าน้ามอหน้หมองกตก๊แต่คดตอนนี้นะอย่าพอน้อนหยุะ <c oughs> เ้นาะ้อานี Mason ่ยอับสวาาต้นหัแรงนี่ยุ่งกับสีลายมาในในพี่น้องมาต้นดึกกูต้นดึกมายุ่งสีลยช่วงประมาณเทงคืนตีหนึ่งตีสองจังหวันมาแต่ใจอันนี้อันนี้ตีลักไก่งวนนนี้ แห่งกระเต็กสีลายบ่ได้ใกล้หัวปานใด็มสีลายเออบ่รู้จักััจไดัเอา เวลากะสีพญานามสีนอนแล้วกะสีพันเอาเลขพี่น้องพันเอาเลขมาบอกกันพ่อแม่พี่นอ้องเมื่อื่นเนาะมือ่อื่นกะสีเป็นเลขออกเป็นหวยไทยเป็นเลขไทยออกวันที่16เดือนธันวาเวลากะสิพันเอาเลขเด็ดมาบอกพี่น้องขันยังเอาไปก่อนก็นได้พี่น้องนี่เลขมาเลขมากะ อย,อยู่บ้านเท่าน่ะอยู่บ้านขึ้หลาอยู่ฝั่งลาวนี่สิซ,ซือเป็นน้ำสัตว์ได้พี่น้องเลขนะสิซ,ซือเป็นน้ำสัตว์ขันเลกมาก็หนึ่งหนึ่งพี่น้องหาหนึ่งเก้าหนึ่งเนาะคันไปคือว่ามันตรงกับของพ่อแม่พี่น้องก็ลองเสียงดวงก็ได้พี่น้องสิบเอ็ดหาเอ็ดเก้าเอ็ดพี่น้องเลยหนึ่งหนึ่งหาหนึ่งเก้าหนึ่งเนาะสิบเป็นเลขหมา ขัาทางบ้านห้องเขาจิบเอากันแบบนี้สิชื่อเป็นเลน็กน้ำสัตว์แรงเคยลาก็าสิพันนอเล็กเด็ดมาบอกพี่น้องคันสีได้เนาะคันสีมานนี่แหละทีมงานเขากนน็นอนนอนพัทง,ทาง,ท,างทางเลยเพิอขักขนาดเลยเลี้ยงเลี้ยงเสียเขาสุก ยังก็สิมีรถกายไปกายมาตลอดนั่นนะเขาเยงัเง,ยงเงยเข้ามาเวิ่งไผ่ฮอก็ะต่ายอยู่สองดอกทางนาห่านดอกหนึ่งทางทางดอกหนึ่งแล้วก็สิมีทางพี่ทางหลังห่านอีกดอกหนึ่งไต่สองทาง เขาลงมาเผาออกัานเลยพี่น้องเล็กเขาเต็มเลยแล้วก็มีแผ่นเรียบอยู่ทางนั้นเร็กลาสิฟ้าไปบิ่งนี่นนมีแผ่นเรียบอยู่ทางนี้พี่น้องมีแผ่นเรียบแล้วก็มีปูนี่ปูนเต็มเลยลายยางลายแนยว ะนาดเขาก็ต้องลงมาเนาะนี่คอันเอาลงมากับบทลายอย่างพี่น,น้องเลยนี่มีมอนมอนสามหน่วยแล้วกับฟะฮมแล้วก็เรียบร้อยพี่นอ้องนางกระติกมีมากระทุนพร้อมเท่านี้แหละพี่นอ้องกับสายสากแบดเนาะ ว่าฉากเบ็ดมดัดเป็ดมืดแบบง่ายๆเลยพี่น้องเยเพรา,าะว่ามาแล้วไปว่าเงินพัดกู้ขึ้นดิมแบบันมาแลงกับฮุบลงมาอีกที่นอนกับแบบสบายๆเลยนะพี่น้องเลยนี่ผ้าตังแผ่นเดียวเลยทั้งมุงทั้งเอมเออสองแผ่นเนาะ ทางนี้อีกแผ่นหนึ่งทางนี้แอมอย่างเดียวเลยแผ่นหนึ่งยองแผ่นอากาศกับสีเขาได้ทั้งนากับทั้งนี้เขาได้เมื่อนั่นแหละคันมันลมนะเพราะว่าบอดิผูกอะไรอย่างเี้เป็นแผ่นเลยเออตัวนี้ผูกไข่ไข่พี่น้องกเกยแบบสบายสบายเลยผูกคันว่าบ่มีหมูกับแมนว่าบ่ได้เนาะผูก ง่วกระพุกนั่นนี่เลยเต็มเลยหลายขนาดเลยโอเสียงเป่งเป่งเลยพี่น้องไอ้บุญโมน,นี่เป็ตนตะมณ์น้ำข้าวเจ้าอยู่เป็นตะมน์ตะซื่ออยู่บ่ได้ไปเฮิอกเลยนาสิมณ์ไงง่องแล้วลำวงสมคัคีลำวงย้อนยุกพี่น้องอยู่บ้านน้องเตะเนาะ ในรอบโอ้สิบก็ปีเพรอน้องก็มาเฮ็ดอีกเธอหนึ่งขั้นบ้านอื่นนำะบุญนำะปีหนึ่งสิมีอยู่สองสามเธอแต่วันน้องแต่นี่เพิ่นสิเฮ็ดบ่คือมูสิบก็ปีเธอหนึ่งสาวปีเธอหนึ่ง ยงังติดตามติดตามเนาะอยู่บ้านนำมกนี่กับวันที่เสาร์สามพี่น้องแจ้งการบอกพ่อแม่พี่น้องใครอยากมาเนาะบ้านไก่ซี์มิดไก่เคียงหรือว่าพ่อแม่พี่น้องทางพังไทยวันที่เสาร์สามเดินนี่แหละพี่น้องเลยเดินทันว่านี่แหละกางเวนซิมีรถเ่ กลางคืนก็นมีลำวงสมาคีคือกันยังอีกวันนี้วันที่สิบหาเนาะวันที่สิสามยังอีกเจ็ดแปดมือกระหอดกระหอดมือบุญ บ่ฮู้ว่าสิติลิกซิดหรือบ่พี่น้องเสียงดังเป่งๆอยู่นี่เนาะจากแมนเพลงหรือลำรองเคยหลายกับโบฮู้ทางไปนำกันเลยพี่น้องพังนำกันเนาะบ่ฮู้ว่าเป็นเพลงหรือลำรองคั้นลงไปกันติลิกซิดก็จบข่าวพี่น้องเลยขั้นโบติลิกซิดก็เออถือว่ามวนมวนนำกันเลยนี่ เพิ่นนั้นให้พ้นแบบคล้ายๆแบบให้ดวงวิญญาณผู้ลงลับไปมาหลับเอาบุญเอาทานพี่นอ้องมาเอาบุญเอาซินที่ลูกเหตดไปให้นอะเแบบียยาดิน่ำอย่างนี้นะพังกระขกักกัโอ้ยมาอยู่ผู้เดียวพอมาให้พังแน้วนี้ก็บอยกไว้เกินในพี่น้องเลย อยู่ผู้เดียวเพราะว่ามาให้พังอันลำกรแบบให้ผู้ล่วงลับไปแล้วเนาะบรรยากาศกม็มืดมืดโอ้อยกักบอยากเข้าท่าบบบไหนพี่น้องเอออยงลอยอยากคนคิงลูกอยากอยากคนคุหัวลูกอยู่ได้ันนดนี้ ไปฝังมากับคนโฮลูพี่น้องบรรยากาศบรรยากาศมืดมืดเนาะจบแล้วพี่น้องจบแล้ว ลูกล้ำกอนพี่น้องน่าสิเป็นลำกอนเนาะอยู่ผู้เดียวประมาณลำกอนให้พังลำกอนล้ำกอนแบบลำกอนหรือลำตังวายหรือลองอยังเคยหลักเขบอกเขาใจวันไดนแต่ว่าโอ้คนของลูกหยาบๆเลยอยู่ผู้เดียวประมาณ แบบนี้เนาะคลิปนี้ก็ขอล่าเลยพ่อแม่พี่น้องขอบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมพอกันไหมคลิปนากับเคยลาพี่น้องขอตัวไปนอนกันเด้อขอให้สุขสุข,ขูสุขคนนอนหลับพันดีราตีสวัสดิ์สบายดี